It even nicer when it makes you feel good. You got me flipping like a flag on a pole. But come on, baby, let the good time roll.
สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเปที่ หก แห่งสเปน เป็นที่รักของราษฎรเป็นอย่างมาก ตอนนี้เฟลิเปอายุ ห้าสิบสี่ ปี แต่ราชาคนนี้กลับแต่งงานกับหญิงม่ายที่เคยแต่งงานมาแล้ว เรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่ ทำไมเขาจึงทิ้งดาราสาวระดับรางวัลออสการ์ไปแต่งงานกับหญิงที่เคยหย่าร้างล่ะ สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือหมอยาใจ พระราชาเฟลิเป ประสูติเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เป็นโอรสของสมเด็จพระราชาธิบดีกวนคาร์ลอสที่หนึ่งแห่งสเปน พอพระราชาธิบดีกวนคาร์ลอสมีโอรสเพียงองค์เดียว ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ พระราชาธิบดีกวนคาร์ลอสใช้พลังกายพลังใจมากมายในการเลี้ยงดูองค์ชายเฟลิเป ตอนที่เฟลิเป้ยังเด็ก พ่อของเขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขามาโดยตลอด เมื่อโตขึ้นก็อยากจะเป็นเหมือนพ่อ เมื่อตอนที่เฟลิเป้เป็นวัยรุ่น เขาชอบเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะชอบกีฬาหลายชนิด แต่สิ่งที่เฟลิเป้ชอบมากที่สุดคือการแล่นเรือใบ โดยการสนับสนุนและกำลังใจจากครอบครัว เฟลิเป้ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหลายรายการ เพื่อให้ยกระดับให้ตัวเองดีขึ้น เฟลิเป้ตั้งใจฝึกฝนการแล่นเรือเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ แต่เขาเชื่อว่าความพยายามเท่านั้นที่จะทำให้เขาประสบผลสำเร็จ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง มีการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกขึ้นที่สเปน เฟลิเป้เป็นตัวแทนของประเทศสเปน ในการเข้าร่วมแข่งขันเรือใบ และได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ หก นอกจากนี้เขายังได้รับปริญญาด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยอิสระแห่งอัลมาดริด แล้วก็จบปริญญาโทสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยจอร์จ เขาเป็นราชวงศ์สเปนคนแรกที่ได้รับปริญญา หลังจากเรียนจบ เฟลิเป้ก็ออกกำลังกายฝึกฝนตนเอง เคยฝึกงานที่สำนักงานใหญ่ของยุโรป แล้วเขาก็เข้าไปในกองทัพ นอกจากนี้เขายังเกษียณในยศร้อยเอกของกองทัพเรือและยศพันตรีของกองทัพบก ตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปี เฟลิเป้ก็วางแผนชีวิตในอนาคตของเขา ซึ่งก็คือในอนาคตเขาจะไม่อยู่ในวังกับพ่อแม่ เขากลับเลือกที่จะสร้างบ้านส่วนตัวในเขตชานเมืองมาดริดแทน บ้านพักนี้เป็นเพียงวิลล่าธรรมดา ความคิดของเฟลิเป้ดีมาก เพราะว่าตอนนี้ราชวงศ์ไม่มีตำแหน่งสูงส่งขนาดนั้นแล้ว ทางเลือกของเฟลิเป้จะทำให้เข้าถึงราษฎรได้มากขึ้น เฟลิเป้เป็นผู้ชายที่ดูดี เป็นคนที่เรียบง่าย เขาถูกสื่อสเปนขนานนามว่าเป็นเจ้าชายที่สมบูรณ์แบบ ด้วยความได้เปรียบนี้ เฟลิเป้จึงมีแฟนหลายคน รักแรกของเขาก็คือ อิซาเบล หญิงผู้สูงศักดิ์ของชาวสเปน อิซาเบลแก่กว่าเฟลิเป้สามปี มีสายเลือดของชนชั้นสูง ซึ่งเหมาะกับเฟลิเป้มาก แต่ตอนนั้นมีข่าวร้ายเกี่ยวกับแม่ของอิซาเบล ซึ่งส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก ราชวงศ์สเปนจึงไม่เห็นด้วยกับพวกเขา ในที่สุดเฟลิเป้จึงยอมแพ้ หยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ลง ภายหลังเขารู้สึกเสียใจมาก จึงยังคงติดต่อกับอิซาเบลอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ในช่วงเวลานี้ เฟลิเป้ก็ได้คบกับแฟน สองสาม คน หนึ่งในนั้นก็คือคนที่แม่ของเฟลิเป้แนะนำมาให้ เธอคือเจ้าหญิงตาเตียนาจากลิกเตนสไตน์ การนัดเดทในครั้งนี้เป็นเรื่องการแต่งงานเพื่อความสัมพันธ์ทางการเมือง เฟลิเป้จึงไม่ได้ตอบรับ เพราะเฟลิเป้ต้องการหารักแท้ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เฟลิเป้ก็ได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยจอร์จในสหรัฐอเมริกา เธอชื่อว่าจีเซล จีเซลเป็นคนอ่อนหวาน ไม่นานก็รับรักจากเฟลิเป้ แต่สิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้น โทรศัพท์มือถือของเฟลิเป้ถูกดักฟัง นี่คือสิ่งที่สื่อตะวันตกทำ พวกเขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเจ้าชายสเปนกับสาวสวยอเมริกัน เพื่อสืบหาเรื่องส่วนตัวของพวกเขา พวกเขาจึงทำสิ่งนี้เพื่อเป็นการติดตาม อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ทำให้จีเซลรับไม่ได้กับแรงกดดันมหาศาล ทำให้เธอบอกเลิกในที่สุด หลังจากเลิกกันแล้ว จีเซลก็ยังไม่ได้แต่งงาน แต่เลือกที่จะเป็นนักธุรกิจในด้านอุตสาหกรรมความงาม จนตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปี จีเซลกลายเป็นแม่เด็กหลอดแก้ว จีเซลเดินทางไปสเปนหลายครั้ง เพราะว่าเธอมีเพื่อนสนิทอยู่ในมาดริดมากมาย และมีความรู้สึกดีๆต่อกันมาก เฟลิเป้รู้สึกเสียใจมาก สองปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้คบกับผู้หญิงคนไหนเลย เพราะเขาคิดถึงแต่จีเซล เขาคิดเสมอว่าจีเซลจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ต่อมาเฟลิเป้ก็ได้พบกับเอวา นางแบบสาวชาวนอร์เวย์ ตอนที่เอวายังเด็ก พ่อแม่ของเธอก็หย่าร้างกัน เธอและพี่สาวของเธออาศัยอยู่กับพ่อ เอวาเป็นนางแบบชุดชั้นในตอนอายุ สิบห้า ปี เธอพูดภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส ภาษากรีก และภาษาอิตาลีได้ ว่ากันว่าทั้งสองพบกันในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่มาดริด ตอนแรก เอวาก็ทนกับสื่อสเปนไม่ได้ เธออยู่ที่มาดริดสามเดือน แล้วก็กลับนอร์เวย์ไปเลย ต่อมา เฟลิเปจึงเดินทางไปนอร์เวย์เพื่อตามหาเอวา พวกเขาดูหนังและเล่นสกีด้วยกัน และยืนยันความสัมพันธ์กันในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงแม้ว่า เอวาจะไม่มีสายเลือดของราชวงศ์และชนชั้นสูง แต่ทุกคนคิดว่าเธอจะเป็นสนมแห่งสเปน บางสื่อเริ่มคาดเดาถึงสถานที่แต่งงานของพวกเขา เอวาไม่ได้ต่อต้านสื่ออย่างจีเซล ซึ่งทำให้เขารู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่กับเอวา แต่การเป็นสนมของสเปนไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อถึงเวลาที่จะไปร่วมงานอภิเษกสมรสของราชวงศ์ฮากอนที่นอร์เวย์ เอวาไปเข้าร่วมงานเลี้ยงในฐานะแฟนสาวของเฟลิเป้ ชุดที่เอวาใส่วาบหวิวมาก ทำให้ราชินีโซเฟียโกรธ ในที่สุดเฟลิเป้และเอวาก็ตัดสินใจเลิกกัน หนึ่งปีต่อมา สื่อสเปนเผยอีกว่า เจ้าชายเฟลิเป้กำลังคบกับดาราสาวผู้ที่ได้รับรางวัลออสการ์ ว่ากันว่าเกวนเนธมีเพื่อนสนิทชื่อโรซาริโอ เธอเป็นเจ้าหญิงคนสุดท้ายของบัลแกเรีย บัลแกเรียและสเปนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในฤดูร้อนปีคศสองพันสอง โรซาริโอเชิญกวินเนธไปพักผ่อนที่มายอร์กา ดังนั้นเฟลิเป้จึงได้พบกับกวินเนธ แต่ในไม่ช้าทั้งสองก็เลิกกัน เพราะกวินเนธไม่ชอบถูกสื่อตาม ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเลิกกับเฟลิเป้อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งปีคศสองพันสอง เฟลิเป้ได้พบกับเลติเซีย ภรรยาคนปัจจุบันของเขา ในสายตาของชาวสเปนเวลานั้น เลติเซียไม่เหมาะที่จะเป็นสนม เพราะว่าเธอมาจากครอบครัวที่ยากจน และทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวและนางแบบ แถมยังเคยมีจิตรกรเผยแพร่ภาพเปลือยของเธอ ที่สำคัญที่สุดคือ เธอเคยหย่าร้าง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เฟลิเป้หยุดชอบเธอได้ เพราะเฟลิเป้ไม่ได้สนใจอดีตของเธอ เฟลิเป้และเลทิเซียเจอกันตอนเกิดอุบัติเหตุ เรือสำราญกรีซชนโขดหินในน่านน้ำสเปน ทำให้มีน้ำมันรั่วไหล เกิดมลพิษร้ายแรง ตอนนั้นเฟลิเป้ยังเป็นเจ้าชายอยู่ ในนามของราชวงศ์เขาจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ และในตอนนั้นเลทิเซียที่เป็นนักข่าวที่ทำหน้าที่รายงานข่าวนี้ ทั้งสองเจอกันในสถานที่ที่พิเศษ และแสดงความรักที่มีต่อกัน แต่ความรักของพวกเขาก็ได้พบกับอุปสรรคมากมาย ปีคศสองพันสาม เฟลิเป้ไม่สนใจต่อการต่อต้านของฝูงชน เขามั่นกับสนมเลติเซียผู้น่าสงสาร เป็นผลทำให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นในวันนั้น อดีตสามีของเลติเซียเผยแพร่ภาพส่วนตัวของเธอมากมาย ทำให้แม่ของเฟลิเป้โกรธ ไม่พอใจเลติเซียอย่างมาก แต่เฟลิเป้ก็ยังคงปกป้องเลติเซียที่เป็นคู่หมั้นของเขา ราชวงศ์สเปนจะยอมรับสนมผู้น่าสงสารคนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน ราชวงศ์จึงออกหนังสือสนับสนุนเลติเซีย และประกาศว่า งานแต่งงานของเฟลิเป้และเลติเซียจะดำเนินการตามกำหนด ในที่สุด เฟลิเป้กับเลติเซียก็ได้แต่งงานกัน และให้กำเนิดลูกสาวสองคน เนื่องจากอดีตสามีของเลติเซียกดดันการแต่งงานของเฟลิเป้และเลติเซียอย่างมาก ดังนั้นแม่ของเฟลิเป้มักจะมีปัญหากับเลติเซีย พวกเขาทะเลาะกันครั้งหนึ่งในเทศกาลอีสเตอร์ วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เกิดผลกระทบอย่างมาก มันคือเรื่องอะไรกันแน่ ในวันอีสเตอร์ แม่ของเฟลิเป้ถ่ายรูปกับหลานสาวสองคน แต่เลติเซียเดินผ่านหน้ากล้องไปมา ซึ่งทำให้เธอโกรธมาก ตอนที่เลติเซียหวีผมให้ลูกสาวของเธอ แม่ของเฟลิเป้ก็ผลักมือของเลติเซียออก การกระทำนี้ถูกสื่อบันทึกภาพไว้ และเป็นจุดสนใจของคนในงาน ในที่สุด เฟลิเป้ก็เป็นคนไกล่เกลี่ย ความขัดแย้งนี้จึงได้ยุติลง เฟลิเป้รู้ดีว่าเลติเซียจะถูกเนรเทศออกจากราชวงศ์ จึงพยายามปกป้องเธอให้ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น ในปีคศ สองพันเจ็ด หลังจากที่เลติเซียให้กำเนิดโซเฟียลูกสาวคนที่สอง เฟลิเป้พูดกับเลติเซียว่าไม่จำเป็นจะต้องมีลูกชายให้เขาเท่านั้น เพราะเฟลิเป้ไม่ต้องการใช้ภรรยาของเขาเป็นเครื่องมือในการคลอดบุตรชายเพื่อสืบสกุล ถึงแม้ว่าในตอนนั้นจะมีเพียงผู้ชายเท่านั้นที่จะสามารถสืบทอดบัลลังก์ได้ การกระทำของเฟลิเป้ทำให้ราชวงศ์ไม่พอใจอย่างมาก แต่นั่นก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนทัศนคติของเฟลิเป้ได้ เฟลิเป้ไม่เพียงแต่ดีกับภรรยาเท่านั้น เขายังรักลูกสาวสองคนนี้มาก เฟลิเป้จะส่งลูกสาวไปโรงเรียนด้วยตัวเอง ตอนที่ลีโอนาร์ดลูกสาวคนโตของเขาเพิ่งเกิด เฟลิเป้ได้โต้แย้งให้ราชวงศ์แก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องผู้หญิงยังสามารถสืบทอดบัลลังก์ได้ ปีคศ สองพันสิบแปด เป็นวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของเฟลิเป้ เขาจึงใช้โอกาสนี้เพื่อมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ขนแกะทองคำให้แก่ลีโอนาร์ดลูกสาวของเขา สิ่งนี้ยังยืนยันได้ว่าในอนาคตลีโอนาร์ดจะเป็นราชินีของสเปน เฟลิเป้น่าจะเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนา ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีแฟนหลายคนก็ตาม แต่ในตอนนี้เขารักแต่เพียงเลติเซียเท่านั้น เชื่อว่าเลติเซียก็มีความสุขมากเช่นกัน และผมก็หวังว่าครอบครัวของเฟลิเป้จะมีความสุขตลอดไป เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ได้ที่ด้าน